ครับคันนี้ก็เป็นวิบาก Ripper นะครับวางเครื่องเวฟร้อยนะครับเวฟร้อยเดิมๆแล้วนะครับ เครื่องเวฟร้อยเดิมไม่มีคลัตช์นะครับโอเคก็ อะไหล่เกือบใหม่ทั้งคันใหม่เกือบทั้งคันเนาะ ประมาณนี้นะครับ ก็ ง่ายใหม่ทั้งคันนะครับก็เป็นรถมือสองนะครับเก็บสภาพเนาะเป็นรถมือสองเก็บสภาพบางชิ้นอะไรก็ไม่เรียบร้อยบ้างนะครับนิดๆหน่อยๆ เพราะว่าเป็นรถวิบากนะครับมีใช้งานมาบ้างเล็กน้อยนะครับปั้นเสร็จแล้วก็ไปใช้งานมาบ้างนิดหน่อยนะครับโอเคก็ ดูเครื่องสมบูรณ์ดีนะครับมาดูที่สวิตช์นะครับทางขวาที่มันมี ภาษาอังกฤษนี่นะครับเป็นไฟนะครับหน้าหลังเนาะ กดไอ้ใหญ่ๆเนี่ยกด on นะครับมันจะเปิดไฟนะครับส่วนกด off มันจะติดไฟจะปิดนะครับส่วนทางซ้ายมือเนี่ยนะครับกดขึ้นข้างบนนะครับ เข้าใจง่ายนะครับสวิตช์ตัวนี้ซ้ายขวานะครับกดขึ้นข้างบนจะใช้งานนะครับกดลงข้างล่างทั้งสองตัวนี้คือจะปิดการใช้งานนะครับทางซ้ายนี่คือปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ โอเคถ้าจะใช้งานไฟก็ถ้าไม่ซีเรียสอะไรก็กดเปิดไว้ได้เลยนะครับไม่ต้องปิดก็ได้นะครับเปิดไว้เงี้ยคู่แต่มีนี้เปิดปิดเอานะครับอันนี้ดับเครื่องเปิดเครื่องนะครับเปิดเครื่องไปข้างบนเนาะ โอเคประมาณนี้ตอนเช้านะครับตอนเช้าก็วอร์มเครื่องนิดนึงนะครับเพราะว่า รถมันไม่มีโช้คปกติมันจะมีสายโช้คให้ดึงนะครับเวลาเครื่องคาบูเนาะตอนเช้ามันจะบิดไม่ได้นะครับก็สตาร์ทแล้วก็กอคันเร่งมานิดนึงก็ได้นะครับถ้าใจร้อนเนาะแต่ถ้ามันจะร้อนก็ปล่อยมันเดินเบาไปสักแป๊บนึงแล้วค่อยขี่นะครับให้เครื่องมันอุ่นหน่อยๆค่อยขี่มันจะบิดได้นะ ถ้าเครื่องเย็นมันจะบิดไม่ไปนะครับโอเคมานี่ก็สตาร์ทเท้าได้เลย ไม่ต้องเบิ้ลนะครับ ประมาณนี้เนี่ยปล่อยให้มันเดินเบาก็ได้หรือไม่ก็กรอคันเร่งนิดนึงนะครับประมาณนี้ นะครับนิดเดียว ให้รอบเครื่อง แล้วค่อยๆเพิ่ม ประมาณนี้นะครับ นี่ไฟท้ายเนาะ ไฟหน้าก็ มันมีหลาย step นะครับให้กดปิดกดเปิดเอานะครับจนกว่ามันเจอสีขาวนะครับ ต่อไปสี เหลืองนะครับ ต่อไปสีขาวประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นสองสี มันจะเป็น step ประมาณนี้นะครับกดเปิดจนกว่าจะเจอสีขาวนะครับ ในกล้องไฟมันจะกระพริบนะแต่อันจริงมันไม่กระพริบนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้โอเครถก็เป็นเครื่องเดิมนะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับสำหรับความเร็วมันก็ได้ระดับหนึ่งเนาะเวฟร้อยนะครับ โอเค ก็ร้านใน MS.Motocross ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวรอมารับตัวเนาะ รถก็ฝุ่นเยอะนิดนึงครับลมพัดตลอดบ้านผม ครับสวัสดีครับ